วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง ร่วมด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมงานประเพณีหกเป็งนมัสการพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันพฤหัสที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยภายในงานท่านจะได้พบกับพิธีบวงสรวงใหญ่ ถวายสักการะองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง และบวงสรวงเทพพยดา อารักษ์บ้านอารักษ์เมือง บริเวณลานข่วง ลานโพ ด้านหน้าพระมหาธาตุเจ้า ร่วมด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์หลวง สวดมนต์ตัน โดยคณะสงฆ์ทั่วทั้งจังหวัดน่าน พร้อมร่วมขบวนแห่เครื่องราชสักการะประกอบด้วยน้ำสงฆ์ผ้าทิพย์ผ้าไตรพระราชทาน และเชิญร่วมงานในพิธีปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพุทธบูชา รวมไปถึงจัดให้มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาร่วมสมัย พร้อมด้วยกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้ง เจ็ด วัน มางานเดียวเหมือนเที่ยวน่านได้อย่างเต็มอิ่ม แล้วมาร่วมทำบุญใหญ่ พร้อมเที่ยวงานมหากุศลสุดยิ่งใหญ่ของปีที่จังหวัดน่านร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวและสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามโดย วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และพันธมิตรทุกภาคส่วน